คอร์สปิ่นโตอาหารของ Green and Organic แตกต่างจากอาหารทั่วไปหรืออาหารคลีนยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นอาหารทั่วไปนะคะ คืออาหารที่เรากินทุกวัน ซึ่งจะอุดมไปด้วยโซเดียมนะคะ เรื่องของไขมันก็ด้วย แล้วก็มีโปรตีนที่เกิน ตรงนี้ก็จะไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆ ส่วนอาหารที่เป็นอาหารคลีน อาหารคลีนคืออาหารที่ผ่านการแปรรูปน้อยที่สุด เลือกทานวัตถุดิบจากธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ เน้นในเรื่องของความสดสะอาด แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการคำนวณเรื่องของปริมาณโปรตีนหรือว่าพลังงานที่เหมาะสมให้สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆสำหรับอาหารของเรานะคะคอร์สอาหารปิ่นโต Green and Organic เราจะมีทางทีมนักโภชนาการคอยดูแลในการคำนวณพลังงานแล้วก็ปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมให้ รวมถึงติดตามผลเลือดต่างๆ ซึ่งตรงนี้จะมีข้อแตกต่างกันแต่ละบุคคลนะคะ ผู้ป่วยแต่ละคนก็จะมีวิธีการรับประทานอาหารที่แตกต่างกัน ทีมนักโภชนาการก็จะคอยคำนวณตรงนี้ให้ค่ะ แล้วก็จัดรายการอาหารที่เหมาะสมให้หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักช่อง Green and Organic มาได้ค่ะ ทางเรามีทีมนักโภชนาการคอยให้คำปรึกษาและก็ตอบคำถามต่างๆค่ะ